ที่ได้มาทำขอขมาวัด ในครั้งนี้ เอาหลับทุกท่านเอามือลง ความอยาก ความอยากมันทำลายความสุข ความสนุกทำลายความสงบ ความประจบมันทำลายความสามัคคี ความตนีทำลาย มิตรสหาย ความอยากมันทำลายความสุข เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยาก คำว่าอยากเฉยๆเนี่ย คำว่าอยากเฉยๆเนี่ยเป็นคำกลางกลาง กลาง คำว่าอยากในเบื้องต้นเป็นไปเพื่อมรรคผลก็ได้ เป็นไปเพื่ออบายภูมิก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าอยากเนี่ยมันต้องเจือได้ว่า อยากด้วยสติปัญญาจึงจะนำพาไปสู่มรรคผลนิพพาน แต่ถ้าอยากอันเป็นตัณหา สามอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเป็นไปเพื่อ เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นความอยากมันจึงทำลายความสุข บุคคลผู้ทำการความสุข ต้องสงบระงับความอยากหรืออยากด้วยสติปัญญา จึงเป็นจึงจะนำพาไปสู่มรรคผลนิพพาน นี่จึงยกว่าความอยากมันทำลายความสุข ความสนุกมันทำลายความสงบ ทีนี้เราเอาแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ธรรมะนันทิความเพลิดเพลินจึงเกิดธรรมะราคะ ธรรมะราคะจึงเป็นเหตุให้เป็นเกิดอุปาทาน เกิดความยึด เมื่อยึดก็หาที่อยู่เมื่ออยู่ก็มีที่เกิดเมื่อเกิดก็ต้องแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นความตายมันจึงมาจากความเกิด ความเกิดมันจึงมาจากความ อยู่ มีที่อยู่เมื่อมีที่อยู่ก็คือความมาจากความยึดเมื่อยึดจึงมีอยู่เมื่ออยู่จึงยึด อันยึดเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากอยาก อยากมาจากไหนจะมาจากความรู้สึกอันที่ตัวเองพอใจ และไม่พอใจ อันนี้ก็หมายความว่า เมื่อเราสัมผัสแล้วมีความพอใจหรือไม่พอใจ จึงเกิดเวทนาคือความรู้สึกยินดียินร้ายเมื่อยินดียินร้ายแล้วก็เกิด ความอยาก ถ้าตัวเองพอใจก็อยากจะดึงเข้ามาถ้าไม่พอใจก็อยากจะผลักไสออกไปนี่ก็คือความอยากอันเป็นภวะหรือภพ ภวะตัณหา อยากให้มีอยากให้เป็นดังใจที่ตัวเองปรารถนา วิภวะตัณหาก็คือตัวเองไม่ปรารถนาก็ผลักไสออกไป ผลักดันออกไปไม่อยากให้เข้าใกล้ตัวเองก็เลยเกิดภพ คำว่าภพตัวเนี้ยก็คือที่อยู่เองเมื่อมีที่อยู่เราสังเกตว่าจิตมันสร้างรูป จิตมันสร้างรูปมีที่อยู่ขึ้นมาปั๊บมโนภาพเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาสร้างทิพย์วิมานขึ้นมา สร้างทิพย์วิมานขึ้นมาก็เลยเกิดชาติ ก็คือเข้าไปสิงสถิตหรือว่าเกิดโดยการอุบัติโอปาติกะ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ยังบอกว่าทำชาติให้จบทำภพให้สิ้น คำว่าทำชาติให้จบเราต้องแจ่มแจ้งนะว่าเกิดในเถ้าไคลเกิดในครรภ์เกิดในไข่หรือเกิดโดยโอปาติกะหรือว่าการผุดขึ้น เนี่ยต้องแจ่มแจ้งในชาติทั้งสี่นี้ เพื่อจะไม่อะไรเพื่อจะไม่แก่เจ็บตาย เมื่อไม่เกิดมาแก่เจ็บตายจะมีได้ไหมไม่มี เพราะมันทำชาติให้จบทำภพให้สิ้นท่านจึงบอกว่า จิตของเราถึงแล้วซึ่งอะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งปัญหา คือถึงนิพพานดังนี้นะที่เราสวด ก็แสดงว่าจิตของเราเนี่ยบุคคลทำจิต ให้ปราศจากสิ่งปรุงแต่งเสียได้ก็จะประสบผลสำเร็จ เมื่อหยุดคิดปรุงแต่งเสียได้ก็จะประสบผลสำเร็จ อ้าว คนไม่ตายไม่คิดได้ไหม ความคิดนั่นเป็นฝักฝ่ายแห่งสังขารเรียกว่าจิตตสังขารวจีสังขารมโนสังขาร กายสังขารเรียกว่าสังขารสามน่ะ มันปรุงแต่งอยู่แล้ว โดยธรรมชาติของสภาวะแต่ให้เรามีสติเข้าไปรู้ธรรมะสภาวะอย่างนี้โดยความเป็นจริงโดยถือว่าเป็นธรรมชาติของเขาเขาเกิดขึ้นอุปโน ทิฏฐิตั้งอยู่ภังคะดับไปเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้ นี่เป็นธรรมดานั่นเป็นภาวะของสังขารทั้งที่มีใจครองและไม่มีใจครองเมื่อเรามีสติ เรียกว่าสติสังวรระลึกรู้ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ว่าถ้ายืนอย่าเพลินเดินระวังนั่งสังวรนอนสำรวมเพื่ออะไรให้มีสติรู้ตรงนี้ว่าอย่าเกิดอย่าเกิดไปปรุงแต่ง อย่าไปเกิดโดยการอุบัติคือเราเกิดออกจากครรภ์มาแล้วเนี่ยแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นของธรรมดา ความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงนี่เป็นธรรมดาท่านจึงให้พิจารณาอภิณหปัจจเวกขณ์ ให้เป็นของธรรมชาติธรรมดาเป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่เนืองนิด ไม่ใช่สัตวะอันยั่งยืนไม่ใช่ชีวะอันเป็นบุคคล ศูนย์โยว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนก็เพราะคือตรงนี้ มันหยุดไม่ได้แล้วเพราะเขาเป็นไปตามเหตุปัจจัยของเขา แต่พระพุทธองค์ ท่านมาเห็นว่าอ้าวเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ เราทำไมจะพ้นจากวัฏจักรความแก่เจ็บตายนี้ไปได้ในเมื่อเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของสังขาร แต่ถ้าเราทุบอัตตาให้แตก ทุบอัตตาให้แตกว่าทุบขันธ์ห้าให้แตกไม่แบกภาระ เมื่อกี้เราสวดภาราหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอะมันหนักเพราะเรายึดก้อนหินมันจะหนักขนาดไหนถ้าเราไม่ไปแบกไว้มันจะหนักก็ไม่มีความหมายอะไร ขันธ์ห้ามันก็เป็นขันธ์ห้าถ้าหากเราไม่ไปบ้ายึดอยากอยู่กับมันเราก็ไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยึดอยากอยู่กับขันธ์ห้ายึดก็เป็นอุปทานอยากก็เป็นตัณหาอยู่ก็เป็นภพ ท่านจะบอกว่าเออทำชาติให้มันจบทำภพให้มันสั้น ถ้ามันขาดสะบั้นออกไปด้วยสติปัญญาญาณ ฝึกสติสติเหมือนกับเราหาเงินสตางค์หนึ่งสตางค์หนึ่งตอนนี้เขาก็มาเริ่มว่าเออยี่สิบห้าสตางค์เป็นหนึ่งสลึงสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทแต่เขามานับเงินบาทแล้วทีนี้ เรามานับสติสติตัวเดียวจากสติธรรมดาก็เป็นสติปัญญาจากสติปัญญาก็เป็นสติปัญญาญาณ จากสติปัญญาญาณทำงานเหมือนกับใบพัดของพัดลมสามแฉกเนี่ยทำงานหมุนครั้งแรกเราก็มองแยกออกว่าเป็นสตินะนี่ปัญญานะนี่เป็นญาณนะเมื่อมันทำงานร่วมกันเป็นอันหนึ่งเดียวกันสิ่งที่มันหลุดออกมาก็คือลมที่มันมากระทบกับเราโอ้เย็น เรียกว่าสติปัญญาญาณทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราแยกทุกไม่ออกว่าอันนี้เป็นสติอันนี้เป็นปัญญาอันนี้เป็นญาณมันทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเรามาสัมผัสอันเป็นสิ่งที่มันหลุดออกมาจากสามอย่างทำงานนั้น เราจึงสัมผัสว่าความเย็นอ่าพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงบอกว่าเอ้าตรัสจึงให้รู้ใครตัดใครรู้ใครบรรลุใครเย็น ใครหลุดพ้นใครเห็น เห็นไหมใครสำเร็จคนนั้นว่างเนี่ย แต่ท่านพูดได้เขียนว่าอ้าวตรัสรู้ บรรลุสำเร็จบรรลุสำเร็จ ตรัสรู้ ใครรู้ใครเห็นใครสัมผัสใครเย็น เช่นเขียนว่าอ๋อตรัสรู้นะ บรรลุนะ สำเร็จนะหลุดพ้นนะ ท่านเขียนไว้ อ้าวมันก็คำเดียวกันทำไมต้องมาเขียนอะไรซ้ำซาก อ้าวคนอื่นก็บอกว่าอย่าสงสัย เอาไม่สงสัยแต่มันคำเดียวกัน แต่มันโดยอาการเฉยๆอ่ะก็มาขบเมื่อคืนก็มาขบอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาธรรมะอะไรเป็นบรรณาการแก่เพื่อนสหคมอาจารย์ดีในเมื่อหลวงปู่บอกว่า อ่ะ คุณต้องศึกษาในนิพพานห้า ท่านก็เขียนตัวย่อออกมาลอยมากลางอากาศว่าอ่านิพพานห้ามันอะไรก็เขียนว่า อ่ะ อะ เออท่านเขียนว่าสะ สะแล้วก็จุดไว้ อ่าแล้วก็อับ อ่าอัปปะเนี่ยอับกออ่างปอปลาแล้วก็จุดไว้ แล้วก็ อะ เอ๊ะมันจะอะไรสามอัน แล้วที่อันที่สี่ก็มาเขียน สะอะ สะอุ อ่ะ แล้วมาเขียนอนุ นิพพานห้า เอ๊ะไอ้สามนิพพานสองเนี่ยก็รู้อยู่อันนี้สามอันข้างบนมันอะไรไปนึกหาไปเดินจงกรมเดินไปเดินมา มันมาจากไหนวะเนี่ย อ่ะ ก็เรามาเรียกว่าอ๋อบุคคลผู้ทุบอัตตาให้แตกก็จะเข้าถึงสุญญตาวิโมกข์สุญญตานิพพาน บุคคลผู้เห็นทุกข์ มากๆก็จะเห็นเข้าไปถึงอัปปนิหิตะวิโมกข์อัปปนิหิตะนิพพาน บุคคลผู้เห็นอนิจจตามากๆก็จะเห็นโอ้อนิมิตนิพพาน อ๋อนี่นิพพานสามตัวนี้มาบวกกับอนุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่มีเศษเหลืออยู่ กับ อนุอนุปาทิเสสนิพพานก็นิพพาน นะ เนี่ยก็เป็นนิพพานห้าค่อยเพิ่มมาถึงบางก้อนอ๋อนิพพานห้าคือตัวนี้ แล้วก็ท่านเขียนตัวย่อไปอีกเยอะแยะ ดูไปดูมาว่าโอ้ยิ่งปวดหัวเลยมันต้องอ่านให้ครบ เพราะว่าอะไร คุณจะเก่งมาจากไหนก็ช่างถ้ายังไม่แตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณ นะ ยังเกิดประโยชน์น้อย ประโยชน์น้อย อ้าว มันจะน้อยอะไรของแค่เขาบอกว่าเป็นพระโสดาบันก็มีสมบัติยิ่งกว่า นะ ยิ่งกว่าจักรพรรดิยิ่งกว่าสมบัติในหมื่นโลกธาตุเพราะว่ามันปิดอบายให้แล้วมีความแน่วแน่ต่อ มรรคผลนิพพาน อ้าว ท่านก็ว่าขณะพระโสดาบันเนี่ยกระจอกอ้าว แล้วเราเป็นอะไรอ่ะ แต่ว่าพรรษาเนี่ยต้องเอาให้มันได้ว่าโอ้ปฏิบัติ มีสติเพื่อบรรลุ โสดาบุโสดาบันบุคคล มีสติ เพื่อสำเร็จสกิทาคามีบุคคล มีสติ เพื่อ บรรลุ อนาคามีบุคคล มีสติเพื่อสำเร็จเป็นอรหันตบุคคล เพื่อญาณ เพื่อเห็นมรรค ท่านเอา มโน หรือจิตเนี่ยเป็นนิพพาน เอากายเนี่ยเป็นผลเอาวจีเป็นมรรค เอาพูดเฉยๆก็เป็นมรรคเหรอ เอาถ้าเราไม่ขยายเสียงออกไป เป็นมุขปาฐะเราจะรู้ช่องทางไหมถ้าท่านทุกคนมีแต่หุบปากนิ่งอมขี้ฟันเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้ มีแต่นิ่งสงบเย็น ดูอาการภายนอกมันก็นิ่งเหมือนกับตุ่มปิดฝาไว้ไม่มีไม่รู้ว่ามีน้ำหรือไม่มีน้ำเนี่ยทันใดนั้นเมื่อเปิดแล้วเปิดของปิดหงายของคว่ำจุดไฟในที่มืดบอกทางแก่คนหลงแล้ว อ๋อเรามารู้แล้วว่าอ้าวแค่สติตัวเดียวก็เหมือนกับสตางค์แดงเดียวนี่แหละ คนโบราณก็เลยบอกว่ามีสลึงอยู่ฝากฟ้าอย่าพึงเอาคะนึงหา สตางค์แดงมาเมื่อเรียกกำเอาไว้ ก็แสดงว่าเราฝึกสติตัวเดียว เริ่มจากสติสัมปชัญญะให้มันเป็นสติปัญญา ให้เป็นสติปัญญาญาณให้เป็นสติมันโตให้มันรู้รอบ เราก็จะได้สัมผัสว่าอ๋อ ตรัสรู้ รู้อะไรจนรู้จนตัดหมดจนหมดรู้ หมดสิ่งที่ตัวเองควรจะรู้ ก็เลยอยู่อย่างหมดความรู้ มันจึงไม่มีความหมายอะไรในสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เรียกว่าตรัสรู้ไอ้สิ่งที่รู้มาทั้งหมดตัดออกไป เหมือนกับเราอาศัยธรรมะนาวา ข้ามโอฆะสงสารไปแล้วเราไม่แบกตำราขึ้นไป เราไม่แบกพ่วงแพขึ้นบกขึ้นชั้นใด ความรู้ทั้งหมดเอาแค่ข้ามโอฆะสงสาร แค่นั้นก็พอ เรียกว่าตรัสรู้ แล้วทีนี้มาบรรลุ บรรลุอะไร บรรลุความพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงที่เราหลงอยากยึดอยู่ รู้แค่นี้เรียกว่าบรรลุรู้ออกจากสิ่งที่ตัวเองคล้องตัวเองติด ตัวเองหลง แล้วสำเร็จอะไรเอ้าก็สำเร็จสิเพราะว่าฉันไม่ได้ไปข้องเกี่ยวอะไรแล้ว ไม่ข้องเกี่ยวในสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเป็นอิทธิภาวะปุริสภาวะ เป็นสักแต่ว่าอ๋อภาวะตามธรรมชาติเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติธรรมดานั่นแหละยึดถือไม่ได้ที่เราได้ยิน เอาเราสำเร็จออกจากตรงนั้น เราพ้นออกจากตรงนั้น เนี่ยก็เลยไม่ต้องมีอะไรอ๋อแต่ว่า ใครสำเร็จก็คือใส่สัมผัสซึ่งความว่าง เมื่อว่างไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรว่างโล่งโปร่งเย็น คิดอะไรก็ปลอดโปร่งพูดอะไรก็ไม่ข้องขัด ปฏิบัติอะไรก็ไม่ติดขัด จะบัญญัติอะไรก็ มองเห็นก็ทะลุปูโป่งหมดบัญญัติแต่งตั้งเรียกว่าปริยัติ บัญญัติได้โดยรอบ เมื่อเกิดบัญญัติโดยรอบแล้วก็ปฏิบัติลงมือทำให้มันสำเร็จ ตามที่ตัวเองรู้ตัวเองเห็น เมื่อรู้เห็นอย่างนั้นปั๊บก็อ้าวสัมผัสได้ด้วยใจอ๋อเป็นนามธรรมท่านจึงบอกว่าเป็นวิหารธรรม อ๋อวิหารธรรมวิหารธรรมเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราไปสร้างวิมานอะไรบนฟ้า วิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของจิต ที่เพื่ออาศัยหลบมารหรือพักผ่อนถ้าเป็นของพระอริยเจ้าท่านก็เรียกว่าเป็นสมาบัติ ถ้าเป็นของเราเพิ่งฝึกฝึกฝนใหม่เรียกว่าสมาธิ ฌานสมาธิ บุคคลมีฌานมีสมาธิย่อมเกิดปัญญาเพราะมีความตั้งมั่นมีความแน่วแน่เพียรเพ่งสิ่งใดย่อมรู้เห็นสิ่งนั้น ย่อมไม่หวั่นไหว ก็ภาษามันก็เลยบังตาให้เราบอกเออตำรับมันบังตา ตัณหามันบังใจอนุสัยมันเลยท่วมจิต เพราะเราตีความภาษาบัญญัติผิดก็เลยติดติดบัญญัติมันเลยไม่หลุดติดสมมติก็เลยไม่พ้น เพราะว่าเราติดอยู่ในตัวตนของเราเนี่ยที่สร้างขึ้นมา แต่จริงๆตัวตนจริงๆก็ไม่มี แต่พอมันโง่ก็โผล่เป็นผี หลอกเราได้พอหายโง่ สิ่งที่สำคัญว่าเป็นอัตตาตัวตนนี้ก็หายไป ถ้าเราหมด ความโง่รู้เรื่องนี้ ไอ้เรื่องผีที่จะมาหลอกเรื่องตัวเราของเรานั่นนี่โน่นของเราเนี่ยก็จะหายไป หมดตัวเราของเราจะได้ก็เลยเป็นเรื่องดีเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ ก็เหมือนกับเรามีอยู่สองขาเนี่ยเดินไปเดินมาก็เตะขาตัวเองล้มมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเราบัญญัติแต่งตั้งภาษาขึ้นมาก็ข้องขัดภาษา ก็เลยท่านก็เลยบอกว่าเออติดบัญญัติก็ไม่หลุดติดสมมติก็ไม่พ้น นี่จึงฝากให้ท่านทั้งหลายว่า หนึ่งละถ้าความอยากมันทำลายความสุข ความสนุกมันจึงทำลายความสงบ ความประจบมันทำลายความสามัคคี ความตนีมันจึงทำลายศีลธรรม เพราะฉะนั้น เมื่อเรามา ทำสามีกิกรรม ในพรรษาการนี้ ก็ขอให้เราได้ ตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น เพื่อจะได้ขยันขัดเกลาธาตุขันธ์อายตนะขันธ์เขาบริสุทธิ์อยู่แล้วเพียงแต่เราไปพอกพูนให้มันเกลอะกลั่ง เราล้างก็เพื่อจะเข้าไปสู่ความเป็นของเดิมแท้ก็เหมือนกับภาชนะมันใหม่ๆมันก็ใหม่มาใช้มันก็เก่า ทีนี้เราก็ใช้ไปบ้างเราก็ล้างไปบ้าง อ่ามันชักล้างมันใช้อย่างนี้มันก็ขัดเกลาได้มันก็จะผ่องใส จิตของเราก็เหมือนกันพุทธองค์บอกว่า จิตมันเป็นประภัสสรอยู่ก่อนแล้วเพียงแต่ว่ากิเลสที่จรมาต่างหาก ทำให้มันเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้เราอ้อมันชำระ ชำลอก ชำระล้างออกไปจึงบอกว่าต้องสังวร สำรวม อย่าเพลิน ตัดส่วนเกินเจริญส่วนพอดี ท่านก็เลยมาพูดหยาบๆว่าเออยืนอย่าเพลินนะนั่งสังวรนอนสำรวมแค่นั้นนะยืนเดินนั่งนอนแค่นั้นเอง เอายืนเดินนั่งนอนก็ตรัสรู้เลยโอ้มันทำไมจะไม่ตรัสรู้ถ้ามันมีสติปัญญาอยู่ เพียงแต่ว่าคุณไม่มีสติปัญญาก็ให้อวิชชาโมหะเข้ามาครอบงำก็ทำให้คุณหลง ข้าหลงแล้วก็ไหลก็ไหลไปตามกระแสโลกียารมณ์แต่ถ้ามีสติรู้ยับยั้งชั่งใจก็หยุดยั้ง ชั่งใจเรารู้อะไรเป็นอะไรฉันก็อ้าวเรารู้แล้วมันก็จะมาโกหกเราไม่ได้ นี่ฉันใดก็ขอให้การมาพบกันในพรรษาการนี้ขอให้มีสติปัญญาเพิ่มขึ้นพอกพูนขึ้นเหมือนกับอายุสังขารที่เรานับว่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทั้งที่มันก็เสื่อมไปสลายไปฉิบหายไป ด้วยธรรมาภิสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ของบูรพาจารย์ทุกๆพระองค์และพระอรหันต์ทั้งหลายพระขีณาสพทั้งปวงที่ท่านมีสติปัญญาญาณดีจงมาเป็นตบะบารมี คุ้มครองธาตุขันธ์ของเพื่อนสังคมอาจารย์ดีและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ให้ประพฤติปฏิบัติให้เป็นอุชุจิตตังเรียกว่ามีจิตตรงมุ่งมั่นต่อมรรคผลนิพพานหากผู้ใดผู้มีอินทรีย์หย่อนยิ่งกว่านั้นก็ให้ได้ตสมตามฐานานุฐานะขอให้มีความสำเร็จตามความมุ่งมั่นทุกประการโดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกนามเทอญ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ ลำดับต่อไปกราบพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโน ภะ คะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
พระส งฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา จากนั้นทรงได้กราบท่านพระอาจารย์ ท่านพระครูเวรุวันธรรมาภรณ์ อัญชลีวันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทาอภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทาอภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา
อัญชลี วันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา
เสียภาระหรือว่าเพราะว่าไอ้พระคุณเจ้าเพิ่นลงก่อน นิมนต์เพิ่นไปฉันน้ำปานะฮ้อนเย็นทางลงขั้วกัน โยมเรื่องยังไง เรื่อง เรื่องแล้วอันแม่ว่าเจ้าสิมันไปเรื่อง เขามาบอกแล้วก็เรื่องละ ว่าสิหาธรรมะฝากพระจนเรื่องธรรมะฝากโยมเรื่องคักเรื่องแน่ มันถ้าได้ใกล้มือง่ายเนาะ จังรอไป พอบอกให้เรื่องละ ฮะเออ เว้ย ทางสมาร์ทโฟนเขามีเบิดสูงหูล่ะ ออกไปฟ้องเดียวจะจะเขาขันกินว่ามูเจ้าอะไร นะ โอ้ยท่านปล่อยคักปานนั้นมันก็ดี มันกับปูถนนจะท่องค่ำนั่นแหละผู้ไทยแต่ฟังแต่วันลืม